ธนกฤตเอาผิดเจ็ดหมอใช้ชื่อผู้เสียชีวิตสวมสิทธิ์รับยาคดีหมอแอร์วันนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนายกองตรีดรธนกฤตจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขและฝ่ายกฎหมายสำนักงานอย.พร้อมด้วยเภสัชกรฉัตรชัยพานิชสุภักพรผู้อำนวยการกองควบคุมวัตถุเสพติดได้เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับแพทย์รายหนึ่งค่ะในกรณีลักลอบจำหน่ายสารเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่สองซึ่งเกี่ยวข้องกับพันตำรวจเอกหญิงแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลหรือว่าหมอแอร์โดยมีพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผบช.ภาคหนึ่งเป็นผู้รับเรื่องซึ่งนายกองตรีดรธนกฤตกล่าวว่าในวันนี้ได้เดินทางมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับหมอแอร์และเอาผิดแพทย์เพิ่มเติมอีกหกรายจากการสั่งสารเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่สองโดยการสวมชื่อผู้เสียชีวิตจากสามร้อยเจ็ดสิบรายจากทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้า รายโดยภายหลังจากการเข้าตรวจสอบทั้ง สิบสาม คลินิกพบว่ามีคลินิกที่เกี่ยวข้องกับการสั่งซื้อยาดังกล่าว เก้า คลินิกโดยมีแพทย์ที่สั่งซื้อ เจ็ด รายรวมถึงหมอแอร์ด้วยทำให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นผู้ตรวจสอบเนื่องจากเข้าข่ายความผิดในข้อหาแจ้งเท็จและใช้เอกสารเท็จต่อเจ้าพนักงานค่ะจากการตรวจสอบแพทย์เพิ่มเติมทั้งหกคนไม่ได้อยู่ในสังกัดโรงพยาบาลรัฐแต่อยู่ในคลินิกที่สั่งยาให้กับหมอแอร์โดยจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องมีการตรวจสอบรายชื่อทั้งหมดว่ามีการรับยาจริงหรือเป็นการสวมชื่อหรือไม่อีกทั้งทางอย.จะมีการตรวจสอบยาที่สั่งซื้อเข้ามาเป็นประจำอยู่ในทุกเดือนโดยในแต่ละปีจะมีการเรียกตรวจสอบรายชื่อจำนวนสองครั้งทำให้พบความผิดปกติจึงเป็นที่มาของการตรวจสอบในครั้งนี้ค่ะอย่างไรก็ตามมีการพบการกระทำความผิดเช่นนี้ในต่างจังหวัดอีกเช่นกันซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมกระบวนการทางกฎหมายหากถึงเวลานั้นได้บอกว่ารับรองว่าว้าวแน่แต่ขอไม่เปิดเผยว่าเป็นบุคคลสำคัญหรือว่าเป็นบุคคลดังอย่างไรซึ่งทางพลตำรวจตรีโชคชัยกล่าวว่าหลังจากที่ได้รับเรื่องกับทางอย.จากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณารายละเอียดในเรื่องของที่แจ้งความมาว่ามีอะไรบ้างมีประเด็นใดหรือจะต้องตั้งคณะทำงานแบบใดซึ่งจะมีการเรียนให้กับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้รับทราบต่อไปค่ะแต่ในเบื้องต้นขอตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวก่อน